สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ มากินอาหารเช้ากันค่ะ ทำงานเสร็จแล้วก็มานั่งพักเบรกกินอาหารเช้ากันหน่อยนะคะ เราจะกินกับน้ำผึ้งป่าค่ะ อะโวคาโด กับกาแฟดำหนึ่งแก้ว อิ่มนะคะทุกคน หมาแมวอย่าขึ้นมาลูก มันกาแฟมันร้อนนะเนี่ยตรงเนี้ย เอาแมวกับกวนดีดีจ้ะทุกคน นะจ๊ะ แล้วเราก็เอาน้ำผึ้งลงไปอย่างนี้ค่ะทุกคน แล้วก็กิน มันเข้ากันมากเลยนะคะ อะโวคาโดกับน้ำผึ้งป่า ดูจ้ะ